นะป้าเพียงบอกว่าอยากมาอยู่แต่ว่าหาคนช่วยขับรถ
ใช่
ลุงไทยมุงสนใจไหมเป็นพลขับ เป็นพลขับให้ป้าเพียง
หาคนขับรถถ้าจ้างคนขับรถไม่ยากถ้าจ้างนะ มันก็ต้องจ้างแต่ถ้าหาเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็อาจจะยากหน่อยเพราะเพื่อนจะว่างมามันก็อะไรอยู่เนาะก็หายากอยู่
อืม ก็ ไม่แน่นะกว่าจะถึงวันอาจจะมีก็ได้เพราะว่าที่อยู่กรุงเทพก็เยอะนะตอนนี้ที่อยากจะมาเนี่ย ก็นัดเจอกันเลยแล้วก็เหมารถตู้มาเลย ไม่ต้องขับรถมาเองถ้ารวบรวมได้สัก8 คน10 คนอย่างนี้ ก็เหมารถตู้กันมา อืม
สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันก็มีตอนนี้คือมันมีคนเริ่มออกมาพูดกันเยอะ นะครับ
ใช่ใช่
แล้ว มีบุคคลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือใครนะเฮีย
อืม ท่านทนาย
โอ้โหท่านเลยเหรอทำไมต้องเรียกท่านเอาธรรมดาก็ได้
อ้าว
เรียกทนายก็ได้
ก็ ท่านทนายรัชพล
แต่ทนายรัชพลแกยังไม่รู้วันนะคือแกขึ้นไลฟ์เนี่ยคือแกยังไม่รู้วันนะเฮีย
อ้าว อ๋อแกพูดเหรอว่ายังไม่รู้วัน
แกขึ้นไลฟ์สดพูดเนี่ย
หรือว่า แกพูดว่ายังไม่ยืนยันไหมแต่ว่ามีอยู่นะ
ฮะ
รู้สึกได้ยินผ่านๆอยู่ว่าวันที่13นี้แต่ว่ายังไม่ยืนยันเป็นที่แน่นอน
ไม่ คืออย่างนี้คือแกขึ้นไลฟ์เนี่ยแกก็กะว่าจะมาส่งข่าวไอ้ แกอยากพูดเรื่องทนายตั้ม แล้วก็ พูดเรื่อง คดีน้องชมพู่นี่แหละคดีลุงพลนี่แหละแล้วก็
อ่า
อีกเรื่องนึงก็เห็นว่าเรื่องนายกแต่ก็จะท้ายๆแต่ผมไม่ได้ฟังนะเรื่องนายกเนี่ยผมไม่ได้ฟังแต่ผมฟังเรื่องของทนายตั้มแล้วก็ไอ้คดีน้องชมพู่คดีลุงพลนี่แหละ แกก็ว่าจะมาพูดสองเรื่องนี้แต่ทีนี้
อืม
FC เขาก็ถามเรื่องทนายตั้มก่อน แต่ของน้องชมพู่น่ะแกอ้างว่ามันมีคนเข้าไปคอมเมนต์ ถามแกก็เลยขึ้นไลฟ์แต่ว่าแกยังไม่มีข้อมูลในเรื่องของศาลอุทธรณ์แต่ที่แกบอกว่าวันที่ 13คือ
อ๋อ
FC เป็นคนไปคอมเมนต์บอกแล้วปรากฏว่า FC คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน แกก็เลยโอเค
อ่า
อ่ะงั้นก็คงเป็นวันที่13สิงหาเนาะอะไรแกประมาณนี้ว่าอย่างนั้นแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยแกจะไปเช็คอีกทีนึงเพราะว่าแกบอกว่าแกมีเลขคดีใครที่มีเลขคดีก็สามารถไปเช็คได้
อ๋อ อืม อ๋ออ๋ออ่า
ว่าอย่างนั้น แต่น่าสนใจตรงที่ว่าที่แกวิเคราะห์นี่แหละที่เราจะเอามาคุยกันให้ฟัง
ก็พอดี ก็หนึ่ง ก็นี่แหละเนี่ยพอดีเลย อ่าหนูอีทบอกว่าไปฟังทนายมาแล้วแต่ยังงงง ก็เดี๋ยวให้จอห์นอธิบายให้ฟังจะได้หายงงนะครับ
ยังงงๆอยู่นะมันก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจแต่จุดยืนของทนายรัชพลต้องบอกแบบนี้นะครับว่า
ยังงงๆอยู่ อืม
แบบไหนเฮียรู้ปะ
จุดยืนเอาแต่แกก็บอกว่าแกก็พูดกลางๆนะแกวิเคราะห์ไปตามหน้างานตามเรื่องตามราว
อ่า กลางๆหน้างาน แต่
ใช่
เราก็มีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์ได้นะเพราะว่าเราก็ดูจากความรู้สึกของแกเนี่ยคือแกก็คงยังเชื่อว่าทางลุงพลนี่ นะครับไม่ผิด ใช้คำนี้ได้ นะครับแกก็ยังเข้าทาง
อืมตาม
คือพูดง่ายๆแกก็เอ็นไปทางฝั่งลุงพลแต่ถามว่ามันได้ไหมได้หมดแหละใครจะเชื่อยังไงคือเชื่อได้หมดเรามันห้ามความคิดกันไม่ได้อันนี้ต้องบอกแบบนี้นะผมก็พูดเสมอนะ
ครับ
วันที่เราขึ้นกับเฮียกับพี่หนุ่ยผมก็พูดอยู่ว่า ใครจะเชียร์ฝั่งลุงพลก็เชียร์ได้เชื่อได้ ฝั่งแม่น้องชมพู่ก็เชื่อได้เหมือนกันก็เชียร์ได้แต่อย่าไปด่ากันแบบเสียหายแบบมั่วๆก็พอ
อืม อืม อ่าครับ
ก็ฟังดูแล้วมันก็มี
ใช่
แกวิเคราะห์เรื่องของศาลด้วยเนาะ แล้วก็เห็นแกเท้าความให้ฟังด้วยนะเฮีย ที่บอกว่าศาลเห็นต่างแกก็พูดให้ฟังนะ
เท้าความ อืม
องค์คณะน่ะมันมีองค์คณะในและองค์คณะนอกเนาะ อันนี้แกก็เล่าให้ฟังอีกทีนึงนะ
อ่าฮะ อืม
แล้ว แกคือผมจะพูดยังไงดีว่าผมฟังดูแล้วนี่คือความเห็นของแกเนี่ยจะต่างจากศาลเด้ มันมีหลายช็อตไม่รู้ว่าเฮียได้ฟังหรือเปล่า แต่ผมจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องๆ
ฟังไปรอบนึงแต่ว่าฟังแบบ ผ่านๆนะ
เฮียจะไม่ฟังแบบแต่ผมฟังสองรอบเลย
เพราะว่า อ๋อ ก็พอดีแหละถ้างั้น
ผมย้อนฟังสองรอบ
เดี๋ยวท่านใดที่ยังไม่ได้ท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังนะครับก็มาฟัง จอนนี่พูดก่อนนะครับแล้วค่อยไปฟังต้นฉบับอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
เอาไปฟังต้นฉบับก็ได้ก็แต่ส่วนรวมอ่ะภาพรวมแหละที่แกพูดเนี่ยก็โอเคแหละก็ดีนะแกก็ให้ข้อคิดดีอยู่แกบอกว่า อ่ะ วันที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาเนี่ยอย่าไปตีกันหน้าศาลอีกนะแกว่าอย่างนี้ แล้วไอ้คนที่ไปให้กำลังใจลุงพลน่ะก็อย่าถือพวงหรีดไปแกว่าอย่างนี้
อ๋อ
<laughs>
เพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อน
อันนี้น่าจะเป็นช่วงกลางๆนะที่แกพูดจ้ะ
เพื่อนเพื่อนจอน
ฮะไม่ใช่เพื่อนผมไม่ใช่เพื่อนผมไม่ใช่เพื่อนผมนะ
เพื่อนเก่าจอน
ไม่ใช่เพื่อนใครวะเนี่ย
เอาเหรอ
เพื่อนใครอ่ะ
อ๋อ
งงมาก
ไม่รู้
นะ อ่ะ อันนี้ FC พร้อมเรียงครับผมเข้ามากันเท่าไหร่แล้วเนี่ย37ท่าน
ครับ อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บันทึกไว้ในวันๆหน่อยนะครับทุกท่านฝากแชร์ให้หน่อยแชร์ไปในกลุ่มข่าวคดีน้องชมพู่อ่ะกลุ่มลุงพลป้าแตนกลุ่มแม่น้องชมพู่กลุ่มคดีกกอกอ่ะแชร์ไปหน่อยนะใครที่ใครมีกลุ่มนะเป็นกลุ่ม
300 เข้า
Facebook อ่ะ ฝากแชร์ไปหน่อยแล้วกัน
อืม
จะได้ดึงคนเข้ามาฟังกันเยอะๆคือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะผมกับเฮียต้องบอกว่าส่วนผมเนี่ย คือผมไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคือแบบว่าจะไม่เอาใจลงไปผูกกับสองฝ่ายนะครับผม แต่ไม่มีความรู้สึกส่วนตัวนะเฮียใช้คำนี้แล้วกันไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้นนะอันนี้พูดไปตาม
อ๋อ
เนื้อผ้าไปตามข่าวแล้วก็ตามความเชื่อส่วนตัวด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้ นะครับไม่มีความขัดแย้งอะไรกับใครทั้งสิ้นต้องบอกแบบนี้ก่อนคนจะได้แบบเข้าใจเวลาพูดนะครับผม
อืมฮึ อืม
เพราะว่า
อืม
ไม่ได้ชอบฝ่ายไหนเลยเอาพูดกับผมพูดตรงๆเลยผมไม่ได้ชอบฝ่ายไหน
คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้พูดข่าว อ่ะ
พูดข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้ไอ้นั่นกับ ข้างใดข้างหนึ่งแต่ว่ามานำเสนอข่าวนะครับตอนนี้ครับ
ใช่ แต่ยืนยันอย่างเดียวว่าต้องการให้น้องชมพู่ได้รับความเป็นธรรม แค่นั้นเอง
อ่าใช่ใช่ใช่
เท่านั้นเลย ทีนี้ทุกท่านเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในส่วนของทนายรัชพลและคำพูดที่ผมได้ฟังมาแล้วก็จำได้ นะครับเบื้องต้นเลยมันมีคนเข้าไปถามว่าลุงพลน่ะจะ
ครับ
ประมาณว่าลุงพลน่ะพอมีโอกาสจะรอดไหมจะรอดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ทนายรัชพลจะบอกว่า50-50ถ้าเป็นเฮียจะให้เท่าไหร่สมมติ
อืม
ของเฮียเฮียคิดว่ายังไงแต่ของทนายรัชพลเนี่ยแกบอกว่า 50-50เลยนะ
ถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็น อ๋อถ้าเป็นความเห็นทางนี้นะ อันนี้เป็นแค่ความเห็นนะครับส่วนตัวนะครับ
ความเห็น
อ่า 90/10
ฮะ90-10เลยเหรอ
ใช่
แต่ว่าอันนี้เป็นความเห็นของทนายนะต้องบอกนี้แต่เราเป็นประชาชนเฉยๆ
อ่าคือ
เราอาจจะไม่เหมือนทนาย
ทุกคนเห็นต่างได้ใช่แล้วแต่ใครจะคิดนะครับ
แต่ของทนายบอกว่า50-50
อืม
แต่แกก็บอกอยู่นะว่า คือมันเซอร์ไพรส์มากๆในวงการทนาย กับคำตัดสินของศาล
อืม
ทำไมแกว่าอย่างนั้นคือทำนองที่ผมวิเคราะห์ที่ผมฟังแกนะคือเหมือนกับว่าแกเชื่อว่าทางลุงพลนี่จะรอดตั้งแต่ไหนแต่ไรถูกไหมเฮียที่เราติดตามมาเนาะ
ก็
ถูกไหม
ในศาลชั้นต้นนะแกก็เคยวิเคราะห์ ก่อนศาลตัดสินเนี่ย แกก็เคยวิเคราะห์
ก็นั่นแหละ ของชั้นต้นนี่แหละ
ว่ารอด ตอนนั้นอ่า
ใช่ไหมวิเคราะห์ว่ารอดใช่ไหม นั่นแหละแกก็เลยมาบอกในวันนี้ว่ามันเกินคาดมันเซอร์ไพรส์มากๆแกว่าอย่างนี้
ใช่
แต่คำตัดสินมันก็เป็นบรรทัดฐานแล้วนะครับบรรทัดฐานที่จะไปในชั้นอุทธรณ์
อืม อืม
คือแกบอกว่าทำไมถึงเซอร์ไพรส์มากๆแกบอกแบบนี้นะเฮียนี่คำพูดแกเลยนะ แกบอกว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน
ครับ อ่า
ส่วนพยานหลักฐาน อื่นนี่มันก็ไม่มี ที่จะเชื่อมโยงไปถึงลุงพล ไม่มีอะไรมากมาย
อ่าใช่ ใช่ใช่
แกก็พูดลักษณะนี้
อ่าใช่แกพูดออกแนวนี้แหละอ่ะ ตามความเห็นแก อือฮึ
มันไม่สามารถมัดลุงพลได้โดยภาพรวมของหลักฐานอะไรต่างๆที่แกพูดมาแกก็ทิ้งท้ายไว้ว่า มันมัดไม่แน่นนะใช้คำนี้ว่ามันมัดไม่แน่น
อ้าว เดี๋ยวนะถ้าเกิดมัดไม่แน่นแล้วทำไมคำตัดสินออกมาเป็น20 ปี
นี่แหละมีคนถามนะเฮียถามเหมือนเฮียเลยมันมี FC ก็ไปถามเลยอันเนี้ย
ก็นี่ไง
มันมี FC ก็ไปถามเลย
อ่าฮะ อืม
แกบอกว่าไงรู้ปะ
อ่า
ผมไม่ FC ทายเอาลองทายดูว่า ทนายรัชพลตอบว่ายังไงหลังจากที่มี FC ก็ไปถามว่าเอ้านายก็บอกว่าหลักฐานไม่มี แล้วศาลลงโทษ20 ปีได้ยังไงนี่มีคนถามแกตอบสั้นๆเลย
อ๋อมีคนถามแล้วเหรอ
มีคนถามตรง
อืมไม่ ได้ฟังตรงนี้
เฮียไม่ถามยังไม่ได้ฟังใช่ไหมตรงกับเฮียเลยที่ถามเลย
ก็ฟังผ่านๆใช่
เฮียลองเดาดูดิว่าทนายรัชพลจะตอบว่ายังไงอะ ลองเดาดู อันเนี้ยให้เดา
ให้เดา
ลองเดาดูดิว่าแกตอบว่ายังไง
อ่าจะเดายังไงล่ะ
คำถามที่เฮียถามเมื่อกี้นี่แล้วเดาว่าแกตอบว่ายังไง
ไม่ใช่หมายถึงว่านั่นแหละจะเดาว่าแกตอบยังไงล่ะทีนี้
<laughs> จะเดาว่าแกตอบยังไง
<laughs> คือทางนี้ก็ยัง ก็ยังสงสัยอ่ะสำหรับคนที่บอกว่า อ้าวถ้าอะไรหลักฐานอะไรก็ไม่เพียงพอเนี่ย แล้วไปโดน20 ปีได้ยังไงทีนี้อ่ะ
แกบอกงี้แกบอกว่าเอ้า
อืม
ก็ศาลเชื่อตำรวจ
อ้าว
นี่เบื้องต้นนะ แกบอกว่าศาลน่ะเชื่อตำรวจ แล้วแกค่อยขยายความแต่ไอ้ที่ขยายความผมจำไม่ได้หรอกคือมัน
อ่า
แกก็พูดเยอะอยู่ไอ้ขยายความนะแต่ว่า เริ่มต้นแกบอกว่าศาลเชื่อตำรวจแล้วแกก็ให้เหตุผลแบบนี้แบบนี้ไปอะไรประมาณนี้
อ้าวถ้าพูดแบบนี้ก็คือทุกคดี
ก็
ก็ต้องตำรวจว่าเป็นคน
แล้ว
ส่ง
อีกอย่างหนึ่งที่แกบอกว่าแกบอกว่า ศาลคงเชื่อว่า ลุงพลทำจริงแล้วก็ ทาง ลุงพลนี่ไม่สามารถตอบไทม์ไลน์ตัวเองได้อะไรทำนองนี้แหละ ที่สำนวนตำรวจก็ทำนะเพราะว่าอย่าลืมไปว่า ตำรวจอัยการเขาเป็นคนยื่นฟ้องศาลเขาก็ต้องตัดสินไปตามสำนวนเหมือนกับคดีแตงโมนึกออกไหมเฮียคดีประมาทแตงโม
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้ามัม ป้ามัมขึ้นไหมครับป้ามัมขึ้นมาพูดคุยกันตอนแรกว่าจะเป็นพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนั่นแหละแต่ว่ามันมีหลายเรื่องจะพูด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเรื่องอื่นอีก ก็เลยขึ้นคือคืนนี้เลยป้ามัมขึ้นมาพูดคุยด้วย ครับ สมมตินะเมื่อกี้จอห์นบอกว่า ท่านทนายวิเคราะห์ว่า เชื่อตำรวจเนาะ มันก็ทุกคดีนี้ก็ต้องเริ่มต้นจากตำรวจตัว
ครับ
ที่สืบเสาะหาหลักฐานพยาน
นั่นแหละ มัน แกก็วิเคราะห์ไปนะแล้ว
แต่ว่าไม่ใช่ว่า
ว่า
พอได้อะไรไอ้ข้อมูลจากตำรวจแล้วเขาจะไม่วิเคราะห์ต่อนะใช่ไหมเขาก็ต้องไปพิจารณาไปนู่นไปนี่แล้วก็ดูหลายๆอย่าง
ใช่
จะไปบอกว่าเชื่อตำรวจอย่างเดียวมันไม่น่าจะใช่นะ
แล้วแกก็เลยแบบวิเคราะห์ให้ฟังทีนี้เป็นคำวิเคราะห์แกนะ แกวิเคราะห์ว่าศาลก็น่าจะเชื่อว่าลุงพลเป็นคนทำผิดจริงถ้าปล่อยไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการปล่อยคนที่ทำผิดศาลก็เลยตัดสินออกมาในลักษณะนั้น
อ่าฮะ
แกก็พูดประมาณนี้
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลุงใหม่บอกว่าไปอ่านคำพิพากษาฉบับเต็มนะ77หน้า แล้วจะรู้ว่า ต้น ชั้นต้นมีเหตุผลยังไง เคยลงให้แล้วอ๋ออ๋อ เหตุผลของศาลชั้นต้นนะจอห์น ลุงใหม่เคยลงให้แล้ว แต่ว่าวันนี้ทนายรัชพลมาบอกว่าเชื่อตำรวจนะ
อันนี้เราวิเคราะห์ค่ะแล้วก็เอาถอดความของทนายราชพลมาเล่าสู่กันฟังเราไม่ได้ไปถอดความของคำพิพากษา
ใช่ใช่หมายถึงว่าอันนี้เราพูดถึงทนายรัชพลวันนี้แต่ว่า สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้อ่านนะครับไปอ่านได้นะครับ77หน้านะครับคำพิพากษาฉบับเต็ม ลุงใหม่เคยลงแล้ว จะ
พี่ทองทีบอกว่าวิเคราะห์เรื่องนี้ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องนี้วงเล็บน่ากลัวค่ะ ผมว่าไม่น่ากลัวเลยพี่ เราก็เห็นอันนี้ผมพูดให้ฟังนะไม่ได้มีอะไรกลัวเลยนะเรื่องหมิ่นศาลผมก็ไม่กลัวนะเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังทำไมผมถึงไม่กลัวเพราะว่า เราอยู่กันมาเนาะ5 ปี 6 ปีปีนี้ตีไปตีปีที่6เนาะเราก็จะเห็นว่า เมื่อก่อนนะเฮียแม้แต่หน้าศาล เห็นไหมหรือพูดแบบมินเมพูดเลยไม่เห็นใครโดนอะไรสักอย่างเลย ขนาดหน้าศาลเองศาลยังให้โอกาสนะเห็นไหม ที่ไปวุ่นวายกันอยู่หน้าศาลใช่ปะไปร้องไปอะไรกันร้องแรกแหกกระเชออะไรกันอยู่ตรงนั้นศาลท่านก็เมตตาไม่มีอะไรหรอกและอีกอย่างหนึ่ง เราพูดนี่เราก็แบบ ให้ความเห็นแล้วก็วิเคราะห์กันแบบธรรมดา
ไม่จริงจริงๆแล้วเรา
เราไม่ได้ไปว่าอะไร
เราก็ระมัดระวังอยู่แล้วครับพี่ทอง
เราระมัดระวังเรา คือเรา
พี่อะไรนะ
ดูแล้วก็ปลอดภัย นะครับ
พี่
ประมาณนี้
ทองกรีใช่ไหม ก็
ไม่เหมือนพวกอย่างที่บอกว่าพวกที่หนักกว่าเราเนี่ยเยอะเมื่อก่อนเนี่ยเยอะมากก็ไม่เห็นเป็นอะไรมีแต่บอกว่าคนนั้นหมิ่นศาลช่องนั้นหมิ่นศาล
คือเรา ใช่ใช่ แต่
มันก็ต้องไลฟ์สดพูดจนถึงทุกวันนี้นะไอ้พวกเนี้ย
แต่ ก็ใช่อยู่แต่ว่ายังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับคำเตือนคือเราก่อนขึ้นเราก็มีการพูดคุยกันแล้วว่าเราก็พูดด้วยความระมัดระวัง
นั่นแหละ โอ้พี่ทองทีแกเป็นห่วงผมรู้
ใช่ครับ
แกก็อยู่กับผมมานาน เป็นห่วงบางทีแกก็ก็เป็นห่วงนั่นแหละก็เลยเตือนแต่ว่าผมก็ให้เหตุผลให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้มันไม่มีอะไรน่ากลัว
ครับ อืม อืม
ประมาณนั้น นี่ก็เป็นความเห็นของทนายรัชพลนะก็เข้าท่านะเข้าท่าเข้าท่า แต่อย่างที่บอกแหละว่าตอนที่ผมฟังแกเนี่ย แล้วมันมีอะไรอีกว่าที่แกพูดแบบมันน่าสนใจนะที่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ผมนึกก่อนนะเมื่อกี้พอพูดมาประเด็นนี้ผมก็ลืมเลยไงเมื่อกี้กำลังไหลลื่นไง
เดี๋ยวนะอ้าว นึกก่อน
ขั้นรายการนี้ขั้นรายการดูคอมเมนต์ขั้นรายการก่อน
เดี๋ยวอ่านของ อ่านของพี่ลื่นฤดีก่อนนะครับ สำนวนอัยการเขาต้องแน่นมีหลักฐาน ชัด ถึงส่งฟ้องได้ ส่วนท่านทนายจะพูดแบบไหนก็ได้ มัน มีใครจะขึ้นมาร่วมพูดคุยได้ไหมไหมครับเชิญนะครับ ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยกับพี่รื่นฤดีนะครับก็คือ สำนวนมันก็ต้อง แน่นพอสมควรนะครับถึงจะมีการส่งฟ้องได้
อ๋อทนายรัชพลแกวิเคราะห์อันนี้ไอ ในส่วนที่องค์คณะที่ผมบอกไว้ใช่ไหมว่ามันมีองค์คณะทั้งในและนอกใช่ไหมองค์คณะในสององค์คณะนอกสองเนี่ยที่บอกว่าองค์คณะในนี่เชื่อทาง ตำรวจ ใช่ไหมล่ะ
อืม
เชื่อว่าลุงพลผิดนั่นแหละเอาภาพรวมแล้วกันนะคงไม่ต้องขยายความแล้ว แต่ว่าในองค์คณะนอกนี่เขาไม่เชื่อทีนี้ทาง ไอ้ทนายรัชพลเนี่ยแกก็พูดประมาณว่าถ้าบอกว่าไทม์ไลน์ของทางลุงพลเนี่ยลุงพลเขาไม่สามารถที่จะชี้แจงไทม์ไลน์ตัวเองได้ในช่วงเวลาที่หายไปใช่ปะก็เลยแบบน่าสงสัยน่าจะเป็นผู้กระทำความผิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทนายรัชพลแกบอกว่าตามหลักกฎหมายแกว่างี้นะทีนี้นะแกก็
อ่า
แบบเห็นต่างจากศาลเลยแกใช้ความเห็นตัวเองอันเนี้ย ว่า
อืม
มันไม่ใช่หน้าที่ของจำเลย ที่จะต้องแบบมาพิสูจน์ตัวเองในเรื่องไทม์ไลน์ตัวเอง ในเรื่องพวกนี้จำเลยไม่จำเป็นต้องชี้แจงไม่ต้องอธิบาย
อืม อืม
แกบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของโจทก์ที่โจทก์จะต้องพิสูจน์แล้วก็หาหลักฐานมัดจำเลย ก็คือเป็นหน้าที่ของโจทก์จะต้องไปพิสูจน์ในศาลน่ะ ว่าเนี่ย
อ๋อ
เช่นยกตัวอย่างเช่นว่ามันมีกล้องวงจรปิดมันมีหลักฐานนี่นั่น1 2 3มัดเลยว่าไทม์ไลน์ของคนนี่ ไปทำน้องอันโน้นเนี่ยอะไรก็ว่าไปใช่ไหมอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะนี่คือหน้าที่ของโจทก์ ไม่ใช่หน้าที่ของจำเลยที่ต้องมาตอบว่า ตอบได้หรือตอบไม่ได้นึกออกไหม นี่ทนายรัชพลพูดแบบนี้คือก็เหมือนกับว่า
อ้าว มันใช่เหรอ
ก็อาจจะเข้าข้างทางฝ่ายลุงฝ่ายจำเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะเท่าที่ผมฟังดูนะ
ก็ ก็ ก็พูดถึงว่า ก็ตามข่าวที่เราฟังกันมาเนี่ยก็บอกว่าจำเลยยืนยันฐานที่อยู่ไม่ได้ ในเวลานั้นเวลานั้นเวลานั้นเวลาช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญเนี่ย
อ่าครับ
เขาก็ต้องถามจำเลยสิ อ่ะ เพราะว่า
นั่นแหละแต่ว่าแกบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของจำเลยที่จะต้องมา
จะไปถามโจทก์ได้ไง
พิสูจน์แล้วก็หรือมาชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวมันจะไม่ใช่ได้ยังไงก็ในเมื่อ
อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เอาจำเลยไปสอบไปพูดไปคุยไปถามไม่ใช่เฉพาะจำเลยก็ทุกคนแหละในหมู่บ้านช่วงเวลาไหนใครอยู่ตรงไหน นะ
อืมก็ใช่
มันจะ ไม่ใช่ได้ยังไงเนาะ
แต่แกบอกว่า
เอาก็ไม่เป็นไร
หลักกฎหมายนะแต่อ้างกฎหมายไงว่ากฎหมายเขามีกรอบไปให้ลักษณะนี้เวลาแบบอาจจะเป็นการพิจารณาคดีหรือพิจารณา
ก็ฟัง
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อ้าว
เราก็ไม่รู้กฎหมายนึกออกไหมเนี่ย
ก็ใช่แต่ว่าบาง
อันนี้มันเป็นทนายพูดไงมันเป็นทนายพูดไง
ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งที่โดน20 ปีเนี่ยก็เพราะว่าการยืนยัน ฐานที่อยู่ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องถามมาจาก ตัวจำเลยตัว ใช่ไหม
คือจริงๆมันก็เป็นหลักทั่วไปนะเนี่ยมันก็เป็นหลักทั่วไปนะเวลาคือเราก็ต้องชี้แจงไทม์ไลน์ตัวเองอะถูกไหม
ตรงนี้นะ อ้าวใช่เราต้อง
ถ้าเราตอบได้ก็แปลว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ก็แปลว่าเราชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยถ้าตอบไม่ได้มันก็เหมือนกับว่าเรามีชัดเจนมัน
ใช่ใช่ ฮะ
ก็เป็นข้อครหาอีก
ก็นั่นแหละคือถ้าตามความคิดเห็นเราเนาะซึ่งไม่ใช่นักกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้คือถ้าเราอยากรู้ว่า จำเลยช่วงนั้นอยู่ตรงไหนเวลาไหนเราก็ต้องถามทางจำเลยจะไปถามทางโจทก์ได้ยังไงจะให้ทางโจทก์ ไปหาข้อมูลมาได้ไงว่าตอนนั้นเขาอยู่ไหน จำเลยเนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช่นะ
ใช่เพราะเราไม่อยู่ในเหตุการณ์อยู่แล้วมันก็ต้องให้จำเลยเป็นคนอธิบาย
ก็ต้องถามจำเลยเพราะโจทย์ไม่ได้อยู่ ถ้าเกิดโจทย์รู้เห็นหมดอย่างนั้นมันก็จบแล้วมันก็ง่ายแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละแกก็วิเคราะห์ไปตามองค์คณะนอกนั่นแหละองค์คณะนอกสองคนที่ว่าแหละที่เขาแบบเห็นต่างจากองค์คณะในแล้วเขาบอกว่า ลุงก็น่าจะยกประโยชน์ให้กับทางฝ่ายลุงพลเพราะว่า
ก็อาจจะเป็ นการวิเคราะห์ของ ทนายเขาก็แล้วแต่ก็ต่างคนต่าง มีความเห็นต่างกันได้นะครับ
อ่าใช่เราก็ไม่ได้ว่ากันหรอกตอนนี้เราแค่แล้วแค่แบบงงเฉยๆเอามาสงสัยเอามาถกกันเฉยๆนะว่าแกให้ความเห็นประมาณนี้ก็ถือว่าให้พี่น้องประชาชนเอาไปพิจารณากันดูอะไรประมาณนี้
อ๋อนี่ไง
เพราะว่าเพราะแกเป็นทนาย
ลุงใหม่บอกว่า จำเลยมีหน้าที่หักล้าง ทำลายน้ำหนักพยาน ส่วนโจทก์จะเอาผิดต้องพิสูจน์ให้ศาลเชื่อว่าผิดจริง แยกหน้าที่กัน โจทก์กับจำเลย
ก็ เออก็ใช่แหละก็ใช่ก็ใช่ ก็ใช่